สามโลสิบสามโลสิบ
ไปนะครับ วันนี้ตีหมอกอากาศเย็นทั่วไทยยังไม่มาทุกทีตีห้า ใช่ครับ
อ๋อตีมามาตีห้าคือ ไปรับรถ เฮ้ยเคยกินน้ำแข็งเหรอ
แล้ว
แกอย่าหาเรื่องเรื่องน้องเอาเซลล์ได้เคยแก กินก๋วยเตี๋ยวร้อนแล้วไปกินน้ำเย็นเลย
ชานุ่มชาทอดไหมครับ
มาทันพอดี
เฮ้ยพี่ครับแจ้งก็คือไหม ออกมาโยนได้ อ่าเป็นทองแคงครับ
อันนี้ อันนี้คืออะไร
ของแข็งน้ำไก่
จะไปกลับบ้านแล้ว
เป็นทองแคงครับคุณแม่เล็กก็ใหญ่
แต่แต่เน้นเน้นเน้น
เป็นข้าวโพดนะ
เอา
ลูกชาย
แมวทอดอยู่ด้วย เรารับเลยครับ
นี่เอา
รายการยี่สิบครับ อย่างนี้ดีเลย ไปละคร ไปกันไปที่
เยอะอยู่นะ
เรื่องใหญ่ใช่ไหมเลย
ยี่สิบห้าเลยเพราะไม่มีไส้
เป็นที่ซอง
ที่แกฝากไว้เหรอ เปิดไปแล้วนะคะ
รอรอรอสี่สิบห้าครับ อ่านี้เป็นเย็นไม่เค็มครับสามสิบบาท
ยี่สิบสาม
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าแล้วครับ ร้อยห้า
ร้อยหนึ่งพอดีเลยมาประจำ
ได้แล้วไม่เอาทอดด้วยไม่ใช่เหรอ
เอาทอดด้วย
มันก็จะเป็นร้อยยี่สิบเอาโอเคไหม
สั่งสาลี่ไว้ได้กินนะ ตอนนี้มาสนามป่าอยู่
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามได้เลยครับ ช้อนอยู่ในนี้แล้วนะครับ
มาแล้วครับ ไม่ไม่จำมาเลยมาหรอก เดี๋ยวใจเย็นมา
อืมวิ่งแต่เช้าอ่ะใครจะไปจับ ไม่เจอแล้ว ระวังร้อนนะครับ ครับ นี่อะไร ครับสักครู่นะครับ ยี่สิบห้าครับ ขอบคุณครับกันได้เชิญใหม่ครับสวัสดีครับ
ขายยังไงนะครับ
ถ้วยเล็กยี่สิบถ้วยใหญ่สามสิบครับรวมได้
เอา
ไม่บาทเป็นกุ้ยช่ายอย่างเดียว นะครับ